นี่ซูโอคงจะโกรธแล้วน่าดูเลยล่ะ
เอกสารน่ะยังเหลืออยู่เป็นตั้งเลยนะเนี่ยไม่ได้เซ็นเลย
หนีไปอีกจนได้นะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะ โรงเรียนของเราจะกว้างมากขนาดนี้ อ้าวเธอ
ตอนระงับงานเต้นรำซะ
สถาบันแคลมเป็นสถาบันการศึกษาที่มีมาตั้งแต่ระดับอนุบาล ไปจนถึงระดับบัณฑิตวิทยาลัย ก่อตั้งโดยเงินทุนส่วนตัวของนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ชื่อว่าอิมาโนะยาม่า ซึ่งเป็นผู้ที่เล็งเห็นความสำคัญของอนาคตที่สดใสของคนหนุ่มสาว นอกจากนี้ยังมีเขตที่พักอาศัยธนาคารโรงพยาบาลและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอยู่ในเมืองแห่งการศึกษานี้ด้วยผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้มีทั้งนักเรียนนักศึกษาเจ้าหน้าที่และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงครอบครัวของนักศึกษากว่าหมื่นคน สถาบันแห่งนี้เปิดประตูต้อนรับคนทุกระดับชั้นที่มีใจใฝ่รู้และต้องการศึกษาเพื่ออนาคตที่สดใสที่นี่จึงไม่ได้มีชื่อเสียงเพราะเป็นสถาบันการศึกษาที่เป็นศูนย์รวมของคนที่ฉลาดรอบรู้และมีความสามารถเท่านั้นแต่มีชื่อเสียงเพราะชอบจัดงานฉลองต่างๆเป็นพิเศษอีกด้วย
ว้ายตายแล้ว โอ้ยเป็นไรบ้างไหมเปล่าเนี่ยไม่รู้
แย่เลย ท่านประธานครับ
ฮะ
ถึงรอบรุ่นพี่ทาคามุระแล้วล่ะครับ
ว้าว โอ้โหขี่ม้าอย่างเท่ โอ้เท่ เท่กว่าจะเทิง
โอ้ยอดไปเลยครับรุ่นพี่ทาคามุระ
นั่นใครอ่ะ
อะครับ คิซานางิฮิคารุครับอยู่ชั้นป.5 เหมือนกับรุ่นพี่ทาคามุระเลยอะ
คิซานางิฮิคารุ ที่ย้ายมาใหม่ใช่ไหม
เป็นดาวเด่นในกีฬาประเภทขี่ม้าเลยแหละครับย้ายมาพร้อมกับม้าคู่ใจเมื่อ2 เดือนก่อนนี่เองอะ สมกับเป็นตัวเก่งเลยนะครับ ท่าทางจะจริงจังน่าดูสงสัยอะไรเหรอครับ
เปล่าหรอก
ยินดีด้วยนะครับรุ่นพี่ทาคามุระ
ขอบใจนะ
เอาละคราวนี้การแข่งขี่ม้าก็สิ้นสุดลงด้วยดี
ท่านประธานครับ ทำไมท่านประธานถึงไม่ยอมลงแข่งกีฬาบ้างเลยล่ะครับ อย่างกรีฑาเมื่อคราวก่อนก็เหมือนกันแล้วที่แข่ง
อิจูอิน
โถ่เอ้ยไม่เพี้ยเลยหรอกนะ
ฮะ
อากิระ ห้ามพูดเรื่องกีฬาต่อหน้าท่านประธานเด็ดขาดนะ
เอ้าทำไมล่ะครับ
ความสามารถในทางกีฬาของท่านประธานนะสิ คือว่ามันมีปัญหาอยู่นิดหน่อยอะ
แปลว่าเล่นกีฬาไม่ไป ผมไม่รู้จริงนะครับ
คิซานางิฮิคารุใช่ไหมครับ
ครับ
แข่งกับซีโอแล้วได้คะแนนสูสีกันเนี่ยนับว่ายอดเยี่ยมมาก
อ๋อไม่แล้วครับผมคงจะโชคดีมากกว่า
แล้วม้านี่
อ๋อเลอองครับ เป็นม้าคู่ใจของผมเลยก็ว่าได้
เลอองเหรอ เป็นม้าที่ดีมากเลยนะ
นั่นไงเธอคณะกรรมการนักเรียนฝ่ายประถมทั้งสาม
อุ๊ยเท่จังเลย
ถ้างั้นผมขอตัวนะครับ
อีกแค่อาทิตย์เดียวแล้วนะที่จะมีงานเต้นรำตามโปรแกรมของคุณโดโครุน่ะ
ไม่รู้ว่าสามคนนั้นจะเต้นกับใครอะนะ
นี่ฉันขอแค่ครั้งเดียวก็พออยากเต้นกับคุณโดโครุจังเลยอะ
แต่ว่าของฉันนะขอจองอากิระแล้วกัน
ฉันขอเต้นกับคุณซิโอดีกว่าได้แค่สัมผัสมันก็ดีใจแล้วล่ะ
เป็นตายยังไงอ่ะวันนี้ท่านประธานก็ต้องตรวจเอกสารให้เสร็จทั้งหมดนี่นะครับ
เอาหน้ารู้แล้วหน้าฉันเลยยอมแพ้ซูโอเลยจริงๆนะ ฮะ
จงระงับการเต้นรำซะ
ใครเป็นคนเขียนส่งมาเนี่ย
แต่อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าต้องเป็นคนที่มีอยากให้จัดงานเต้นรำอาทิตย์หน้านี้แน่ๆเลยอะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะงดใช้ศูนย์กีฬา เพื่อเริ่มปรับปรุงตกแต่งภายในสำหรับจัดการเต้นรำของระดับประถมแล้วก็อนุบาลนะครับ
งานปรับปรุงตกแต่งสถานที่ได้รับความร่วมมือจากชมรมศิลปะและก็ชมรมการแสดงครับ
แต่ว่า ฉันไม่คิดว่าที่เจอมาทั้งหมดนั่นน่ะเป็นเรื่องล้อเล่นหรอกนะ
ฮะ
ฮะ ฮะกลิ่น เอ๊ะ ฮะโอ้ยไฟไหม้ที่ศูนย์กีฬา
ยังมีใครติดอยู่ในอาคารอีกหรือเปล่า
อ๋อหนีออกมาได้หมดแล้วล่ะครับ
แล้วต้นเพลิงล่ะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ฮะ
ฮะ
เราพบเครื่องพ่นควันไล่แมลงอยู่ในโกดังหลังอาคารนี่เองล่ะครับ
นี่เองนะสิครับที่ทำให้ควันขโมงเต็มอาคารเลย
คงจะแกล้งทำเป็นไฟไหม้เพื่อให้งานตกแต่งสถานที่ล่าช้าแน่ๆเลยนะครับ
ให้เลิกจัดงานเต้นรำอย่างนั้นเหรอ
ทุกคนอุตส่าห์ตั้งตารองานเต้นรำอยู่แท้ๆ ใครกันนะที่ทำแบบนี้
โรงเรียนแคลมป์ของเราน่ะมีการตรวจเช็คคนนอกที่จะบุกรุกเข้ามาอย่างเข้มงวดมาก คนนอกที่ท่าทางไม่น่าไว้ใจน่ะไม่มีทางเข้ามาได้เด็ดขาดแล้ว
งั้นคนร้ายก็คือคนในโรงเรียนเรานั่นเองงั้นเหรอครับ
ปัญหาคือทำไมเขาถึงไม่อยากให้จัดงานเต้นรำมากกว่า โรงเรียนแคลมป์ของเราน่ะมีงานฉลองเป็นประจำอยู่แล้วอย่างงานแข่งกีฬาขี่ม้าคราวก่อนนั่นไง นักเรียนส่วนใหญ่ลงคะแนนเสียงให้มีการจัดงานฉลองทุก2 อาทิตย์ด้วยซ้ำ แล้วทำไมคนร้ายถึงเจาะจงเฉพาะงานเต้นรำนี่เท่านั้น
หรือว่าจะเป็นคนที่เต้นรำไม่เก่งนะครับใช่ไหม
งานเต้นรำนะไม่บังคับคนที่จะเข้าร่วมงานถ้าเต้นไม่เก่งก็ไม่ต้องมาก็ได้
พูดอีกก็ถูกอีกนะครับ
รู้สึกว่าเรื่องนี้จะต้องตรวจสอบซะแล้วนะ ผมจะลองหาตัวผู้ต้องสงสัยดูนะ
ผมจะช่วยด้วยครับจะยอมให้ระงับงานเต้นรำได้ยังไงกันน่ะไม่ยอมหรอก
เอาละ ถ้าอย่างนั้นฉันขอไปเดินเล่นหน่อยนะ
ฮะ
ฝากด้วยกันแล้วกันนะโนโคโร ช่วยหน่อยเถอะ ช่วยเปิดประตูใจของเด็กคนนั้นให้ทีเถอะ
หวัดดี
ท่านประธาน ม้าน่ะจะสะท้อนความรู้สึกของเจ้าของได้อย่างดีครับทั้งเวลาดีใจหรือว่าเสียใจ ความรู้สึกของคนขี่จะแสดงออกมาในการวิ่งของม้าด้วยโดยเฉพาะเลออง กับผมน่ะเปรียบเสมือนคนคนเดียวกันเลยครับ
ทำไมนายถึงขี่ม้าล่ะ
ก็คงจะเป็นเพราะพี่ชายผมละมั้งครับ
ถ้างั้นพี่ชายของนายก็ขี่ม้าด้วยสิ
ครับ แต่ว่า มันเกิดอุบัติเหตุเมื่อ5 ปีก่อนก็เลย
อ๋อขอโทษด้วยนะ ฉันไม่น่าถามเรื่องนี้เลย
ไม่เป็นไรครับ ผมตั้งใจไว้ว่าจะเอาชนะระดับชาติให้ได้เลยเพราะว่าเป็นความฝันของพี่ชายของผมเองนะครับ
ฮิคารุ ฉันอยากจะถามเรื่องงานเต้นรำหน่อย
งานเต้นรำเหรอ
ฉันไม่เข้าใจความคิดของคนร้ายเลยนะ นายว่าทำไมเขาถึงไม่อยากให้จัดงานเต้นรำอ่ะ
ก็ขนาดท่านประธานยังไม่รู้ แล้วผมจะไปรู้ได้ยังไงล่ะครับ
งั้นก็แย่สิ
แต่ว่า
แต่อะไรอ่ะ
ผมคิดว่าคนร้ายน่าต้องเป็นนักเรียนหญิงแน่นอนเลยครับ
นักเรียนหญิงเหรอ ทำไมอ่ะ
ท่านประธานน่ะเป็นขวัญใจของบรรดานักเรียนหญิงนี่ครับ แต่คนที่ชอบท่านประธานนะคงไม่อยากเห็นท่านประธานเต้นรำกับผู้หญิงคนอื่นแล้วมั้งฮะก็เลย
อ๋อสันนิษฐานได้น่าสนใจดีนี่
ลืมไปซะเถอะครับมันเป็นความคิดของผมเองเท่านั้นนะฮะ
เมื่อวันก่อนนะฉันเคยเห็นนางฟ้าที่ทะเลสาบนี่ด้วยนะ
นางฟ้า
แสงจันทร์ที่ส่องลงมากระทบร่างของเธอส่องประกายสวยงามมากเลย
นางฟ้าเหรอฮะ ผมก็อยากเจอมั่งจังเลย
ถ้านายได้เจอก็ฝากบอกกับนางฟ้าด้วยได้ไหมว่ากรุณาเต้นรำกับฉันในงานเต้นรำนะ
เริ่มลองชุดกันแล้วนะครับเนี่ย
สวยจังใส่นะ
ชุดของเธอสวยนะจ๊ะ ตัดที่ไหนเหรอ
ฉันเตรียมมาอย่างดีเลยล่ะ
โอ้ยสีเข้ากับผิวเธอเลย
ขอบใจจ้ะ
โอ้
ของฉันสวยมะ
ฉันสีแดงสวยมาก
สวยเหมือนกันสวยมากเลย
สีประจำ
นี่ติดโบสีเข้ากับชุดเลยนะ
สู้ฉันไม่ได้หรอก
ครับห้องกรรมการนักเรียนครับ ว่าไงนะครับ
พรุ่งนี้ก็จะถึงวันงานเต้นรำแล้วนะครับ
แบบนี้ก็น่าจะทันวันงานนะครับ
ท่านประธานครับ
อากิระ
เกิดเรื่องแล้วล่ะครับ ครับห้องกรรมการนักเรียนครับ
สั่งระงับงานเต้นรำเดี๋ยวนี้
ว่าไงนะครับ
ถ้าไม่สั่งระงับงานเต้นรำแล้วก็ ฉันไม่รับรองความปลอดภัยของประธานนะ
คุณเป็นใครกันแน่เนี่ย
ใช้เครื่องแปลงเสียงซะด้วยนะเนี่ย
ระงับงานเต้นรำดีกว่านะครับ
ผมคิดว่าระงับงานเต้นรำดีกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับท่านประธานแล้วเราก็มันจะ
ไม่อะ ไม่จำเป็นต้องระงับนี่
ท่านประธาน
คนร้ายต้องการแต่ตัวฉันเท่านั้น แต่งานเต้นรำนะเป็นความใฝ่ฝันของนักเรียนระดับอนุบาลแล้วก็ประถมทั้งหมด จะให้ระงับได้ยังไงกันล่ะ
แต่ว่า
ฉันไม่อยากให้รอยยิ้มที่สนุกสนานของคุณสาวๆทั้งหลายต้องมัวหมองเพราะฉันนะ
แต่ว่าท่านประธานครับ
ไม่มีทางแล้วนะพูดยังไงก็ไร้ประโยชน์
รุ่นพี่ทากามุระ
เขาเป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อสุภาพสตรีอยู่แล้วนี่นะ
แล้วไม่เป็นไรเหรอครับ
ยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องจัดงานเต้นรำตามกำหนดการเดิมให้ได้
พี่คะ
ฮิคารุ
ท่านประธาน
อย่างนี้นี่เองจริงด้วยสินะ
ฮะ
หมาจะสะท้อนความรู้สึกของเจ้าของไงล่ะ แววตาของเลโอมันก็เศร้าเหมือนกันนะ
แต่ว่าผมไม่ได้เศร้านี่นะ
ฉันมีเรื่องจะให้นายช่วยหน่อย
ให้ช่วยเหรอฮะ
ช่วยเอานี่ไปส่งให้ทีสิ ให้นางฟ้าที่ทะเลสาบ
นางฟ้าที่ทะเลสาบ
ใช่ บอกด้วยนะว่าเป็นของขวัญจากฉันนะ
ท่านประธานอย่าล้อเล่นนะ
ฝากด้วยก็แล้วกันนะ
ฮะ นี่มัน
รู้สึกว่าของขวัญจะส่งถึงมือจริงๆด้วยนะครับ คุณนางฟ้าแห่งทะเลสาบ หนึ่งอาทิตย์มาเนี่ยคุณเองสินะที่ส่งจดหมายแล้วก็โทรมาหาผมนะ
ฉัน
ฮะรอเดี๋ยวสิครับ
เอ้ยปล่อยฉันนะ
ชุดนี้เหมาะกับคุณมากเลยนะครับ คุณฮิคารุ
เฮ้ย
เป็นไงบ้างครับท่านประธานรุ่นพี่ทาคามุระ
ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ
ดีแล้วล่ะ
ซึโอ
ไม่เป็นไรแล้วครับแค่ขาแพลงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะ
ขอโทษนะซึโอฉันไม่ทันระวัง
รีบตามไปดีกว่าครับ
อากิระฝากซึโอด้วยนะ
หลีกไปนะคะ
ผมไม่หลีก
ขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณบาดเจ็บ ไม่ได้คิดจะผลักคุณลงไปเลย
ผมรู้ดีครับ แต่ทำไมคุณถึงต้องปิดด้วยล่ะว่าตัวเองน่ะเป็นผู้หญิง
เมื่อ5 ปีก่อน พี่ชายต้องตายเพราะฉัน พี่คะ พี่คะ พี่ แล้วฉัน ก็สาบานกับตัวเองว่าจะทำตัวเป็นผู้ชายเหมือนพี่ แล้วก็ทำความฝันของพี่ให้เป็นจริงขึ้นมาให้ได้
คุณคงจะรักพี่ชายคุณมากเลยนะครับ แต่ความคิดของคุณผิดถนัดเลยนะ ชีวิตคุณก็เป็นของคุณมันไม่ใช่ของใครอื่นเลยนะครับ
แต่ว่าฉัน
พี่ชายคุณคงไม่ดีใจหรอกถึงคุณจะทำแบบนั้น พอสักทีเถอะ คุณเองก็ทรมานมากๆแล้วนี่นะ ฮิคารุ
ฉันรู้สึกว่าชอบคุณมากจะไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วค่ะ
คุณฮิคารุ
ท่านประธาน โอ้ยเก่งจังเลยไหนบอกว่าท่านประธานเล่นกีฬาไม่เป็นไง
ถ้ามีเรื่องผู้หญิงมาเกี่ยวข้องด้วยก็ทำได้ทุกเรื่องนั่นแหละนะ
เหรอ
คุณฮิคารุ คุณฮิคารุ
คุณโนโครุ
ไม่เป็นไรแล้วนะครับ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉัน
เวลาที่คุณร้องไห้เนี่ย สวยมากเลยนะครับแต่ว่า ถ้าคุณยิ้มจะสวยมากกว่านี้นะ
คุณโนโครุ
คุณจะเต้นรำกับผมได้ไหมครับ
รุ่นพี่ทากามุระ
หืม
ทำไมท่านประธานถึงรู้ล่ะครับว่าคนคนนั้นคือเจ้าของบัตรสนเทศที่ส่งมานะครับ
ก็เพราะว่า
เพราะอะไรล่ะคะ
นางฟ้าที่ทะเลสาบบอกผมนะสิครับ
สมองของท่านประธานนะไวต่อเรื่องจดหมายของผู้หญิงมาก เขาสามารถจำได้หมดแล้วว่าเป็นลายมือของใครบ้างอะนะ
จำลายมือได้
ก็ตอนที่พบจดหมายนั่นไงเล่า คงจะรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วละว่าเป็นลายมือของเธอ
ยอดมากนะโนโครุ ฉันเชื่ออยู่แล้วว่าโนโครุต้องช่วยเด็กคนนั้นพ้นจากความทุกข์ได้
ขี้โกงนี่นาเต้นกันอยู่แค่สองคนเท่านั้นล่ะพี่ยอมอากิระค่ะ
ฮะเฮ้ย
เต้นด้วยกันอีกสิคะเต้นรำกันก่อน